สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ เกจวัดรุ่น TS Racing นะครับ แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ 2 นะครับ ได้รับการปรับปรุงตัวเกจในเรื่องของวัดรอบนะครับทำให้ทำงานได้ smooth ขึ้นนะครับ ไหลลื่นขึ้นนะครับ ไม่ delay นะครับ ตัวนี้ทางบริษัท TT Auto Speed นะครับ ได้ปรับปรุงนะครับ เกจรุ่นนี้มาเป็นเวอร์ชันที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว unbox แกะกล่องนะครับว่าตัว TS Racing ตัวนี้นะครับ มีอะไรมาให้ในกล่องบ้างนะครับ ตัวกล่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น TS Racing นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของ TT Auto Speed ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นผู้สั่งผลิตนำเข้ามานะครับ เป็น New Version นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ 2 นะครับ แล้วก็จะเป็นไทยเมนู Setting ด้วยนะครับ ก็คือเมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับสไลด์กล่องออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องสีขาวแบบนี้นะครับ ก็มาเปิดดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวสาย USB นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเกจวัดนะครับ OBD2 นะครับ รุ่น TS Racing นะครับ มีที่ จุ๊บติดกระจกนะครับ ตัวนี้สามารถติดกระจกได้เป็นจุ๊บยางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ สัญญาณ OBD2 นะครับ สามารถเสียบเข้าที่พอร์ต OBD2 ของรถก็ดูค่าของรถได้เลย ส่วนฝั่งนี้ก็เสียบเข้าที่ด้านหลังเกจนะครับ ก็จะมี ตัวพลาสติกนะครับสำหรับเก็บสายไฟนะครับ ก็คือสามารถที่จะเก็บสายไฟได้ที่คอนโซลรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวไขควงนะครับ ไขควงเล็กนะครับไว้ขันขานะครับ ขันที่ขาตั้งก็มีขาตั้ง มีการคลายตัวหรือหลวมนะครับใช้ตัวนี้ขันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวกาวสำรองนะครับ กาวสองหน้าให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราไว้ดูนะครับ ว่าการใช้งานของตัวเกจเป็นอย่างไรนะครับ ปุ่มกดใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมี2แผ่น แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเกจกันครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เกจรุ่นนี้นะครับก็คืออย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะครับ ก็จะได้รับการพัฒนาในเรื่องของตัววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็คือตัว RPM ตัวนี้ให้ใช้งานได้ smooth ขึ้นกว่ารุ่นที่1นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวัดรอบนะครับ มันทำงาน smooth ยังไงนะครับ ก็คือลองดูนะครับ จากเดิมก็คือจะมีหน่วง delay เล็กน้อยนะครับ ส่วนเวอร์ชันที่2ก็จะเล่นเรื่องของความ smooth เห็นไหมครับ ตัววัดรอบก็คือจะ smooth ขึ้นนะครับ ก็คือจะไหลลื่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะไหลขึ้นใช่ไหมครับ วัดรอบตัว RPM นะครับ จะสังเกตว่าจะมีการที่ไหลลื่นขึ้นกว่าเวอร์ชันที่1นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปรับปรุงมานะครับ ก็คือเมื่อถึงค่าที่เตือนไว้นะครับ ในเวอร์ชันที่1จะไม่มีตัวแจ้งเตือนที่เป็นภาษาแบบนี้ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ เราจะไม่รู้ว่าอะไรเตือนแต่รุ่นนี้นะครับ จะบอกว่ารอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะครับเป็นแบบนี้ก็จะบอกเราเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ ตัวนี้ทำให้ผู้ใช้รถนะครับ สามารถรู้ว่าค่าอะไรเตือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้รับการปรับปรุงมานะครับ เดี๋ยวมาดูค่าหม้อน้ำนะครับเนี่ยครับค่าหม้อน้ำก็คือจะอยู่ตัวบนสุดนะครับ เป็น ECT นะครับ ก็คือเมื่อถึงค่าเตือนไว้นะครับเนี่ยนะครับ ก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ ว่าเครื่องยนต์นะครับ มีความร้อนของอุณหภูมิน้ำสูงเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็บอกให้เรารู้เลยนะครับ เราจะได้ทำการจอดรถนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ ว่ารถเราเกิดปัญหาอะไรของระบบน้ำนะครับ หน้าจอนะครับก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็น หลายหน้ากราฟิกแบบนี้นะครับ หน้าจอก็จะคงเป็นเหมือนเวอร์ชั่นที่1นะครับ แต่ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของความ smooth นะครับของตัวเกจนะครับ ให้ไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมดูให้ดูหน้ารวมนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นตัววัดรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะ smooth ขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่หน่วงนะครับ ก็จะมีการไหลลื่นนะครับ มากยิ่งขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีค่าเตือนอย่างนี้เห็นไหมครับ ที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นนะครับ ก็คือจะมีค่าเตือนว่าค่าอะไรเตือนเราอยู่นะครับ เมื่อหม้อน้ำมีความร้อนถึงก็จะเตือนแบบนี้เนี่ยนะครับ เตือนแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ตัวนี้สำหรับท่านที่หาเกจวัดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะนำไปใช้งานกับรถได้นะครับ รองรับกับรถตั้งแต่ปี 2001 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ตัวนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ว่ารถรุ่นไหนที่รองรับกับเกจ TS Racing บ้างนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ก็คือเมนูการใช้งานของตัวเกจนะครับ เป็นภาษาไทยแบบนี้เลยครับนะครับ ทำให้เรานะครับใช้งานเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปตั้งค่า ต่างๆได้นะครับ มีการ ตั้งค่าภาษาได้นะครับ เปลี่ยนเสียงได้ปิดเสียงได้นะครับ แจ้งเตือนความเร็วได้นะครับ สามารถจะแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ว่าเราตั้งความเร็วเท่าไหร่สามารถกดเพิ่ม หรือลดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสกดที่ปุ่มด้านบนนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่3ปุ่มแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ นอกจากนั้นเกจยังสามารถที่จะ วินิจฉัยนะครับ คือการสแกนโค้ดนะครับ เนี่ยครับสามารถ ล้างค่าได้นะครับ สแกนได้นะครับ ล้างค่าลบโค้ดได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ก็คือ สามารถที่จะตรวจสอบวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับ ว่ากรณีรถเรามีไฟ engine ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ของรถเนี่ยเกจ TS Racing ตัวนี้นะครับ สามารถวินิจฉัยโดยการสแกนโค้ดให้เรารู้ได้ และก็สามารถลบโค้ดได้ในบางโค้ดที่ไม่รุนแรงต่อเครื่องยนต์นะครับ หน้าจอกราฟิกเดี๋ยวมาดูอีกครั้งนะครับ อันนี้คือหน้าที่1นะครับ อันนี้คือหน้าที่2นะครับ อันนี้คือกราฟิกหน้าที่3ครับ หน้าที่4นะครับ หน้าที่5ครับ หน้าที่6นะครับ หน้าที่7นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่8หน้าที่9และหน้าสุดท้ายคือหน้านี้นะครับ ก็จะมีนาฬิกาให้ด้วยที่มุมนี้นะครับ ส่วนไฟตรงนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าไฟ bar light นะครับ ก็คือจะมีค่าแจ้งเตือนนะครับ เมื่ออุณหภูมิต่างๆ ที่เราตั้งไว้ถึงค่าที่เตือนไฟก็จะกระพริบเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็ในรุ่นเวอร์ชันที่2ก็จะมี ตัว อักษรบอกให้เรารู้นะครับว่าค่าที่ไฟกระพริบสีแดงเตือนเราเนี่ยคือค่าอะไรที่เตือนนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อเกจวัดรุ่น TS Racing ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ หรือ 0894565957 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเก็บสายให้เรียบร้อยด้วยประสบการณ์กว่า 10 ปีของร้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจทักมาได้หรือมาที่หน้าร้านได้ สินค้ารับประกันให้ 3 ปีเต็มเลยนะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาในช่วงการรับประกันร้าน OBD Shop ของเราเปลี่ยนเกจตัวใหม่ให้ฟรีไม่มีซ่อมนะครับ ท่านใดสนใจแวะมาครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับเกจ TS Racing นะครับเวอร์ชันที่ 2 ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ